สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้กินข้าวอยู่กลางโคกกลางป่าคือเก่าพี่น้องแซ่บๆ คำบักใหญ่พุ่น มีหยังกินน่ะเบิ่ง โอ้ อาหารกินดีเลยพี่น้อง
อาหารกินดี
พุ่น หัวหน้าเล่นนี่เฮ็ดคักพุ่น มามามาพี่น้องกินนำกันสุผู้สุคน ป๊าด พันข้าวปุ้น เฮาก็สิได้กิน
หาก็สิได้กิน
กิน กิน
กิน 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 เอาเลย หมอน่ะ หมอน่ะบ่กินข้าว
เป็นที่เสียว
อาบน้ำ
โอ้ ผักซูอยู่พี้เด้อ
อยู่ลุ่มก็มี
บ่มีของเฮา
บ่มี
เครียดนะเฮา
เฮียกำเพิ่น นี่สิมันเมืองเสือ
อยากเมือแฮงติ มันบ่ขึ้น อยากเข้า
แต่ว่าลูกอันถ่ายคลิปอยู่กัน อายเลย
เดี๋ยวบอก
แอะคนเมือ
กลัว
คือบ่อยากหยังหมอล้น หมอล้นยังบ่
เมือพวกเมือแล้วแต่บ่เกี่ยว ผู้อยู่ก็เฮ็ด ผู้เมือก็เมือ บ่ซีเรียส
กินก็สิได้เนาะ สิบายก็ขี้เดียด
อยากเฮ็ดจังได๋แหละ ตีนเต่าตกสลามจังได๋แหละ
แม่น มันจะมาเหมือนโหลดแล้วก็จบกัน มันมาเงิน มันมาเงินมันอีก
แฮงนักเนาะ แฮงนักมันอาหารแก
ยัง
กินข้าวมา ยุ่นไว้นะ
โอ้ย ก็ถ่ายคลิปเจ้าก็เว้าไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้โห ว่าลงกิน
คึดมันสิเบา มันแฮงนักไปนะ
อ้าว 500,000 ก็ 500,000
กินม่วนบ่ง่าย
กินโลดเจ้า กินโลด ข้อยบ่กินดอก ข้อยถ่ายคลิป กินมันเบิดโลดเจ้า
เดี๋ยวของมึงดอกตัวนั้น บ่ได้ว่าเลยตัวนั้น
กินมันเบิด
โอ้ย ค่อยกินไปนี่เด้อ ให้กินเบิดบาดเดียวก็คุ้มแล้ว
โอ้ย
ของกินแซ่บพี่น้องเอ้ย อยู่โคกอยู่ป่าคือเก่า อยู่บ้านพี่อัตตปือพี่อิหยัง บ้านสนามไซ
สนามไซหนองม่วงมันกะ
บ้านหนองม่วง
มาเด้อพี่น้อง
เอื้อยบ่ติ
ลูกมันพร้อม FC สวนมันเฮา
กินน้ำ
เมื่อไหร่ซื้อปลานิลมาพันจะกระปุนกิน
ปีใหม่กินเบ็ด กินยังปีใหม่กินงัว
อยากกินแล้วนะ บ่ได้อึดแนวกิน
กินก็แล้วก็ป้าให้ยุงกิน
ตายอะ มามาพี่น้อง มามา แซ่บแซ่บ
ปลา
บ่เห็นหน้าดอกคนบ่หล่อดอก เพราะว่าบ่รวย งัวควายอยู่บ้าน
มันก็บ่คือปลาหัวอาหาร
มันกุยขี้ตม
เออ มันกุยขี้ตม ซี้นมันก็ต่าง เห็นบ่
ซื้อมาเสือเนาะ
บ่ได้ถ่ายคลิปแต่เฮิงนะพี่น้อง FC ให้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
ซื้ออยู่ตลาดหั่นแหละ อันปลาบึงเขามันบ่แม่นปลากินหัวอาหารเด้
ปลาหนอง
ปลาหนอง
เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนปลากระสัง
เออ สองเฒ่าซะเพิ่นเฮ็ดคำใหญ่ได้พุ้น
เจ้าเขาได้กินหลายนะ
คำใหญ่หลายแม่ เจ้าก็โอ้ย
อิ่มไว อิ่มไว
บัดให้เงินให้หน่อยบ่อยากได้เด้
อืม
จะได้ผู้สาวมาอีกเมื่อ
สาวใหม่อีก
ยืนมือถือมือสาวผู้สาวมาอีก
ปลูกมัน
มาส่งอีก
เศร้าๆๆๆจะเอามาผู้ชายผู้สาวนะ รำคาญ
ใบกันเขา
บ่หัวหน้าเพชรบ่ได้โทรใส่เจ้าเมื่อวานนี่ โทรใส่ข่อย ว่า
ที่ไล่ชด
บังคาบังคา
บ่เขาแล้วแล้วว่าซั่น
ใต้บังคาใน
สายเพิ่นเพิ่นว่า
บ่
ไปสิเป็นหยังคนดูคนขยัน
บ่มีรถไปเด้อเพิ่นว่ารถนั้น บ้านเจ้าเอาไปบ้านเมีย ก็ว่าข่อยก็
แซ่บ
ว่าแล้วข่อยยังอยู่
สนทนาไปนำพร้อมกินข้าว
ป่ามันสิ
คนมีความสุขนั่นแหละ เขาจะบ่เปิดเพลงอีก
ที่มันเงินเพิ่นเบิดตัดตุ๊ดๆๆข่อยก็บ่ได้โทรกลับกัน มันหยัง
เพิ่นล่มเพิ่นล่มเมืองเพิ่นแน่เพิ่นฟ้อง
มื้อนี้
เห็ดคำใหญ่กว่า
มื้อนี้จะคำตามบ่
มื้อนี้สี่
คือมันฉีดหวานนี่
นี่สองคำ
จันหัน สอง สองคำ
สองค
มื้อนี้มันขามัน
มันสองค
มันจันทร์นั่นน่ะเออมันหลังมันหลัง
มื้อนี้ก็จะว่านชื่น
เมื่อกันเด้อแล้วว่ะ
สองคน
ำต้องให้เหรอแล้วละ
เนี่ยแหละ
ไว้อยู่ดีเนาะ
จูดเอาที่จะได้พัก มือที่ทำเข้าได้เป็นอาตาย
เราบ่พอใจ
จูดก็จูดเขาจูดให้เพิ่นว่า
เขาจูดก่อนเราแล้วบ่พอใจ หมุนเบิดเรา
มุนมัดเลยเขาจูดของเรา
เอาก็อยู่ภาคห่วยเบิ่งนี่พี่
มันปิวมา
เขาจูดอยู่ฝั่ง
เป็นบอลจูด
ดีแล้วเราออกมาทันกับลูกว่ะ
อืมถ้าตายเดี๋ยวไปอยู่ไหน
ตายครับก่อไผ่อยู่
อืม
เพราะงั้นปั๊มไหม้ไฟมันอ้อมหมด
ดีเนาะอันไฟมันยังลุกทึมๆอยู่
ตอนเศร้าอีกได้ฮะ
คันตอนบ่ายจะจังเบิ้งฮะ
อืม
ตอนเศร้าอีกมันใหม่ฮะ
ทีมจักแรกนี่ก็ถึกแล้วหรอวะ
ทิมจักแลน
ทั้งลูกทั้งเต้าแตกซะ
ใครจะมีผู้ชายเนาะมือ
โอ้คันมันมีเด็กน้อยผู้หญิงเซ็ตแล้ววะ
ผู้สาวกับบ่มีเนาะ
ตบเตลิดเปิดเบิ่งเนาะ
รูปแล้วว่ะ
เฮียกำเฮ็ดฮึบ
มันย่างไปเอื้นใส่ แล้วว่า จูดไปกับเบิ้งเลยเด้อเอื้นข่อยแน่แล้ววะเขาก็ได้เบิ้ง
เอาพัก
มันก็ไม่ได้สนอีกนะว่าสีเป็นเพจมันนำอีกโก
พี่น้องจะติด
เพราะว่าเรามาค้นให้บ้านเนี่ยเราหอมมันพอแล้วไอ้นี่ ไอ้แก้วว่ามันค้นสารวันนะ
ตะกีด
แถวบ้านตะกีบหน่อย
มันเครียดมันเศร้าบ่ได้หั่นละ
เศร้าดินไผ่
บ่ที่จริงลมมันบ่ได้มาคำนี้เลยมัน
เราไม่ไป
บ่ลมมันอู้มือนั่นฮะ มือเราจูดฮะ
นั่งนี้
ปกติลมที่มันลมสาม
มันก็ไปกลับมาอยู่
ไปเนาะ
ลมฮะ
โทษคืนไปจะได้ ถ้าโทษคืนก็บ่เว้าที่เที่ยงแค่หรอแล้ว
หมดเลย
จะบอกมือนั้นโอ้ลมคือแหงแถมือเขาปั่นมันทันดี
เอิ้นน่ะที่เมียมาด้วยครับ
เอาลองฟังนะ
ใช่ละ
แดง
แฮะ กินข้าว
เอาไป
สาระเบิด
หัวกันยังเก๊ก
อ้ายติดต่อกันนะมาที่จะ
ป๊อดสิอ่า
ยกก็อา
สิอ่าอะไรบ่เนี่ยนี่
ตายแล้วคอยใครยูทูบยัง
โอ้ยตามก่อนนะเว้ย
เมื่อไหร่
กูกลับมาหลงไก่บ่เห็น มันมาลักเอานี่ไปส่ง
เคาน์เตอร์ไหน
กลับมาหลงกลางเลย
อยู่เคาน์เตอร์ฮะ
มาไฟคนกูเป็นห้องกูพี่
บ่จักแล้วตัวนี้โมนะ
บอนแกะเพหรอบ่จ๊ะ
อ่ะเอาเข้าปากบรมบาทนี่เฮ็ด
คำใหญ่
มันยังอยู่ใส่ได้มีแต่เอาซีนใส่แล้วก็
งาบ ปัง
ว่าใครแคบบ่มีที่ไหนไปชอบหาของกิน
มามา
ไปไม่ว่ะ
ถ้าสิเข้ากันอยู่ในห้องจ้ะ
โอ้
แว่นไปทั้งร้อย
โจรห้าห้อยบ่นั้นก็ได้เบิด
มันจะไปเข้าได้ดิ
ได้บ่ได้มันก็ได้
มันจักจะเต้นกูนะ
นั่งอยู่ยังว่าเพิ่นจะเข้ากินเนี่ย
จักจะเต้น
เอาลง
กูกั้นกูที่มากูไปปาดไม้นั่นลงศพเรียบร้อยอยู่
นี่งานนี่เนี่ย
นะฮะ
บัตรมาเซินกูว่ากูจะไป
เอามาเถอะ
นี่มันทางยาจ้ะพี่
ใกล้เนี่ย
ว่ากูจะไปตัดปืนเมื่อวานนี้ชอบขาดจากกระตินปั๊บโถ่
ไปใกล้ผัว
มันปืนชอกไม่เห็นได้
เบิ่งจะแนบรถคันนี้โอ้ยเรายากเงินเล็กนะ เดี๋ยวเอาเงินเล็กกันกันนอน
ไม่ยังเงินเลย
เอ้าปากกา น่าภาษายังจักสตินซื่อ
มันอยู่นอกเนาะ
ๆอืม
เงินเล็กมันเป็นเงินเขาแท้เนาะ แต่ละครูเพิ่มบ่ให้ยางไก่เท่านั้น
มันเละมันอยู่น้ำเขา
บ่ให้ยางไก่หน้าบ้านบ่ให้ไปเหยียบ
บ้านนี้กองกลางออก
จะเข้าไปเปิดเฟซยังไงไปเห็นหน้า
มันไม่เคย
มันห้วยเตยมันเอาไปรถใดนึง
ต้นปลายแล้วลูกไก่
มาลุกอะไร
บักโก้ยมันว่าหัวหน้าหันบ่มีเวลามาลุกหัวหน้าสั่งลุกว่าซัด เอาลูกคนใดไปแก้
พอยังว่ามันยังอยู่แถวนี้นะอย่างวะ
โอ้ยนั่นก็จิตตายทำไมโทรศัพท์
คุณเปลี่ยนมัน
งั้นเรากินแล้วนะจะกินแล้วก็เอาเลยหมอนี่
รสชาติดีต้องอะไรสดถ้าคนหมักอะไรเอาเลยเอาดิทำง่ายเลย
เฮ็ดพอเฮ็ด กินเบ้ได้ <laughs> ก็เฮ็ดเบ้นะใช่เบ้
ตามดีเนาะ
ลีตายแล้วมันหอน
พี่น้องมาฮอดนี่จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะจบคลิปเฮาสมมาพักผ่อนเนาะพี่น้องบ่าว sayphone กินข้าวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย